สวัสดีครับเราจะมาเล่นหมาป่าเดียวดาย กันนะครับ นี่ใช้ปืนลูกซองหรือใช้ปืนยิงแนว ปืนอะไรไปเนี่ย MP260 น่าจะใช่ ไปเลย เราก็ต้องแอบไว้ก่อน ยังไงศัตรูยิงปาระเบิด ตายแล้วตายแล้ว มาทางนี้ยิง เราต้องยิงให้มันตายโอ้ย เราตายเลย ศัตรูไม่ตายแต่เราตายก่อน แล้วก็สิยืนเอาไว้ ยืนเพื่อแอบผู้ศัตรูมาทางนี้ยิง ยิง ตายแล้ว เย้ชนะแล้ว ตาที่สองแล้ว ตาที่สามแล้ว ฝั่งนั้นได้ซื้อปืนอู้เขาเอาลูกซองซื้อเขาจะใช้ลูกซองนี่นะ เราก็ต้องสู้ให้ได้ สู้ให้ได้นะ ยิง ยิงชนะแล้ว ตาที่สี่แล้ว ยิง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  มันอยู่ไหน มาแล้วยิง ชนะแล้ว แต่อีกสองตาเราก็จะชนะแล้ว นี่เอาปืนนี้ น่าจะดีอยู่ รอปาระเบิด โอ้ย โอ้ย ฮะยิง เย้ชนะแล้ว ชนะอีกแล้วทุกคน ตาหนึ่งเราก็จี อันนี้แล้ว ปาระเบิดไป ปาเสร็จแล้ว มันอยู่ไหนนั่น ยิง เอ้ย ยิง เราตายเลย ตายเลยนะนี่ รอบที่7แล้ว เราจะบุกไปเลยหรือ ไม่บุก เราก็จะอยู่แถวนี้ก่อนไปก่อนนะ เขาใช้ปืนลูกซอง บุกเลย ยิงโอ้ เราแพ้เลย ใช่นะ เราจะบุกไปอีกไว้นะ ก็ไม่รู้นะ เราก็ต้องวิ่งไปก่อน วิ่งมาบุกเลย กระโดดขึ้นมานี่ ยิง เราแพ้ ย่อยยับเลย4-4แล้วซื้อใครซื้อมันแล้ว ปืนนี่ เอาปืนนี้กับปืนนี้ แน่ใจเหรอ มาแล้ว เราต้องไป มันอยู่ไหนน่ะนั่นไงยิงยิง ปาระเบิดไป นี่ ไปไปไป วิ่งไป อยู่แต่ที่เดิมอ่ะ ยิง ชนะแล้ว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ติดตามด้วยครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
That helped me work up my appetite. Mukbang time!